วัดใหญ่ชัยมงคลจัดพิธีทำบุญตักบาตรและเจริญสมาธิภาวนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาการประเรียนวัดใหญ่ชัยมงคลตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูสิริชัยมงคลรองเจ้าคณะอำเภอพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นประธานสงฆ์ในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประชาชนพุทธศาสนิกชนนำอาหารข้าวหวานมาร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะมีการทำบุญตักบาตรแล้วยังได้ฟังพระธรรมเทศนาโดยพระมหาอุทัยชิตมาโรปเรียนธรรมนักธรรมเอกวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นองค์ปฐมเทศนาพุทธศาสนิกชนเจริญสมาธิภาวนา จากนั้นได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อให้พระสงฆ์นำไปใช้ประกอบกิจวัตรประจำวันในช่วงระหว่างจำพรรษาอีกด้วย และในช่วงค่ำจะมีพิธีเวียนเทียนโดยรอบอุโบสถและมหาเจดีย์ชัยมงคล เพื่อเป็นการบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและถือเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ครบเป็นครั้งแรกซึ่งนับว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของโลกด้วย ศูนย์ข่าว HTS NEWS ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา